นาฬิกาเรือนเก่าไร้ค่าทรุดโทรมจากห้องเก็บของ กลายเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะสุดเท่สุดคูล ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ ผมสัน DIY of Things นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาทำการ upcycle หรือ recycle นะครับ ก็คือการนำของเก่ากลับมาใช้ใหม่นะครับ ในวันนี้จะเป็นนาฬิกาหรือนาฬิกาแขวนนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลาย ๆ บ้านนะครับ น่าจะมีเก็บอยู่ในห้องเก็บของบ้างแหละ เพราะว่ามันอาจจะเก่าทรุดโทรมนะครับ แล้วก็แขวนแล้วก็ดูไม่สวยนะครับ เราก็เลยเก็บมันไป หรือบางคนก็อาจจะโยนมันทิ้งไปเลยนะครับ แต่บอกเลยว่าถ้าเราเอามาปรับปรุงดีๆนะครับ มันก็จะเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะสวยๆ เหมือนที่เปิดไปเมื่อตอนต้นนะครับ สำหรับอุปกรณ์พิเศษที่จะต้องใช้ในโปรเจกต์นี้นะครับ ก็คือเครื่องพิมพ์ 3 มิตินะครับ หรือว่า 3D Printer ซึ่ง เราจะใช้ในการฉีดเจ้าตัวโครงของนาฬิกาขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้อง ตกใจนะครับ ถ้าอยากจะทำนะครับ เราสามารถเอาแบบนี้ไปจ้าง พิมพ์ได้นะครับ ซึ่งในกลุ่ม 3D Printer เนี่ยก็จะมีหลายคนรับพิมพ์นะครับ หรือลองถามเพื่อนดูก็ได้นะครับ อาจจะมีเพื่อนในกลุ่มที่มี 3D Printer แล้วก็ได้ ในส่วนของขั้นตอนการทำนะครับ ขั้นแรกเราจะต้องแกะเครื่องนาฬิกาออกมาก่อนนะครับ โดยการแกะเนี่ยก่อนแกะเราอาจจะทดสอบดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าตัวเครื่องเนี่ยทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็ค่อยๆแกะออกมานะครับ มีจุดจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นนาฬิกาเก่าที่แบบว่าหน้าปัดแตกเนี่ย หน้าปัดส่วนใหญ่มันอาจจะเป็นกระจกนะครับ เพราะฉะนั้นระวังบาดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะแกะไปได้ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนการแกะก็เหมือนในคลิปเลยนะครับ จากนั้นเมื่อแกะได้เครื่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ จะทำการทดสอบเจ้าเครื่องนาฬิกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าระหว่างที่เราแกะออกมาเนี่ยเราทำมันเสียหายหรือเปล่า ถ้ามันเดินใช้งานได้ก็โอเคนะครับ หรือถ้ามันมีจุดเสียหายเนี่ยเราก็ทำการซ่อมแซมนะครับ อย่างเช่นนาฬิกาของผมเนี่ย ในส่วนของรางถ่านนะครับ ก็โดนสนิมกินไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็มีการซ่อมแซมไปนะครับ เพื่อให้กลับมาใช้งานได้ปกติ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการหาแบบ3มิตินะครับ ที่เราจะมาปริ้นเป็นโครงของเจ้านาฬิกาตั้งโต๊ะเรือนใหม่ของเรานะครับ ซึ่งเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในการหาแบบเนี่ยผมจะใช้ Printable นะครับ เว็บไซต์นี้เนี่ยสำหรับใครที่เล่น 3D Printer เนี่ยเก็บไว้เลยนะครับ มันมีแบบให้เราเลือกโหลดมากมายนะครับ เราสามารถที่จะเลือกโหลดมาแล้วก็เอามาปริ้นใช้งานของเราได้นะครับ ซึ่งในส่วนของนาฬิกาเนี่ยผมได้เลือกแบบไว้แล้วล่ะนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะทรง เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ผมว่ามันสวยดีนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนสีของตัวเข็มตัวโครงอะไรต่างๆเนี่ยให้สวยงามได้นะครับ มันก็จะได้เป็น นาฬิกาของเราเรือนเดียวในโลกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็โหลดแบบมานะครับ แล้วก็ทำการแปลงนะครับ ให้เจ้าไฟล์3มิติตัวนี้เนี่ยสามารถปริ้นกับเครื่องพิมพ์3มิติได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เขาเรียกกันว่าการสไลด์นะครับ ซึ่งการสไลด์เนี่ยก็เหมือนเราเอามีดหั่นชิ้นงานนะครับ ออกมาเป็นแผ่นๆๆนะครับ ซึ่งในแต่ละแผ่นเนี่ยมันจะเป็นภาพตัดขวางสำหรับให้เครื่องพิมพ์3มิติในการเดินเส้นพลาสติกนะครับ ซึ่งขั้นตอนสไลด์เนี่ยเราก็จะมีในส่วนของ support นะครับ หรือว่า overhang อะไรต่างๆเนี่ยที่เราจะต้องคอยดูนะครับ ว่ามันจะทำให้งานเราเสียหายหรือเปล่านะครับ แต่ว่าต้องบอกตามตรงว่า แบบของตัวนี้เนี่ยเจ้าของคนที่ออกแบบนะครับเขาออกแบบมาได้ดีมากนะครับ จะสังเกตว่ารู ยึดต่างๆนะครับเขาจะทำเป็นรูปคล้ายๆหยดน้ำนะครับ ซึ่งมันจะแก้ปัญหา overhang ของในระหว่างการพิมพ์ได้ นะครับ แล้วก็จะมีการใช้ support ที่หนักๆเลยก็คือใต้ กล่องเก็บนาฬิกานะครับ กล่องเก็บเรือนนาฬิกาตรงเนี้ยก็จะใช้ support หนักหน่อย อาจจะปริ้นออกมาได้ไม่สวยงามนัก แต่ไม่เป็นไรเพราะมันอยู่ด้านหลัง ต่อมาก็เป็นในส่วนของการประกอบเครื่องเข้าไปกับชุดพิมพ์3มิตินะครับ เราสามารถทำไปตามคลิปได้เลยนะครับ ในการประกอบเนี่ยเราก็ จะมีต้องระวังนิดนึงนะครับว่าชิ้นงานเนี่ยเราปริ้นตัวโครงเราปริ้น3มิติออกมาได้พอดีหรือเปล่านะครับ ถ้ามันพอดีเนี่ยเราจะสามารถนำเจ้าตัวเครื่องนาฬิกาเข้าไปได้เลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยปริ้นได้พอดีนะครับ ก็จะเห็นว่าใส่ไปได้อย่าง พอเหมาะพอเจาะนะครับ จากนั้นผมก็ใส่หน้าปัดนะครับ แล้วก็ตัวเข็มนะครับ เข็มยาวเข็มสั้นนะครับ แต่ว่าเข็มวิเนี่ย แบบที่ผมปริ้นมานะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเอาเข็ม วิของตัว นาฬิกาเดิมนะครับ มาตัดแล้วก็ใส่เข้าไปแทนนะครับ จากนั้นก็ทำการทดสอบนะครับ แล้วก็ปิดฝาด้านหลังนะครับ แล้วก็ใช้น็อตนะครับ ยึด 4 ตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบเข้ากับโครงด้านนอกนะครับ เราก็จะได้นาฬิกาตั้งโต๊ะ สวยๆมาเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเราประกอบเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็จะสังเกตว่ามันยังไม่ค่อยสวยนะครับ ภาพมันหน้าปัดนาฬิกามันยังดูเพลนๆอยู่นะครับ ผมก็จะทำการแต้มสีขาวลงไปนะครับ สีขาวที่ใช้เนี่ยผมก็ ใช้สีสเปรย์ง่ายๆนะครับพ่นใส่ฝากระป๋องสีสเปรย์มานะครับ สีขาว จากนั้นก็ใช้พู่กันนะครับในการป้ายลงไปนะครับ ผมก็ค่อยๆทำการป้ายสีลงไปในตำแหน่งของ ตัวเลขนะครับ ตั้งแต่เที่ยงวันนะครับ ถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็คือ1ถึง12นะครับ แต่ว่าในนาฬิกาตัวนี้มันจะใช้เป็นขีดนะครับ ผมก็ค่อยๆแต้มไปแต้มไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จแล้วนะครับ ก็แต้มซ้ำอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ก็จะกลับออกมาสวยงามนะครับ แล้วก็จะทำการแต้มเจ้าเข็มวิ นาทีด้วยนะครับ เพราะว่าเข็มวินาทีเนี่ย เป็นของเดิมจากนาฬิกาเรือนเดิมนะครับ และเป็นสีดำนะครับ มันมองกลืนกับ พื้นหลังของเจ้านาฬิกานะครับ ผมก็แต้มให้เป็นสีขาวทั้งตัวเลย โดยเหลือหมุดสีทองไว้ตรงกลางนะครับ ผมว่ามันดูสวยดีนะครับ สรุปขั้นตอนในการทำนะครับ ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็จากนี่ครับ นาฬิกาเรือนเก่านะครับ ตอนนี้อยู่ในร่างใหม่นะครับ ดูสวยงาม เลยนะครับ ทาสีเรียบร้อยนะครับ สี แต้มตำแหน่งวัน เวลานะครับ เข็มยาว เข็มสั้น เข็มวินาทีนะครับ แบบนี้สวยงามนะครับ ก็เป็นการ recycle หรือ upcycle อุปกรณ์เก่าๆ ที่มันจะต้อง ทิ้งอยู่แล้วนะครับ ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ ง่ายๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไป ลอง ประยุกต์ใช้กันดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ช่องนี้นะครับ มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ